Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone, you are watching Learn Thai Happily with me ครูซัง This video you are going to learn Thai from this news. รถกระเช้าตก รถกระเช้า means cable car ตก means crash รถกระเช้าตกในอิตาลี รถกระเช้าตก means a cable car crash happens ในอิตาลี means in Italy เมื่อวันอาทิตย์ means on Sunday มันเดินทางขึ้นไปบนภูเขา มันเดินทางขึ้นไป means it travels up to บนภูเขา means a mountain ภูเขานี้มีความสูง 1,400 เมตร ภูเขานี้ means the mountain มีความสูง 1,400 เมตร means is 1,400 meters high สายเคเบิลขาดก่อนถึงปลายทาง สายเคเบิล means a cable ขาดก่อนถึง means breaks just before ปลายทาง means the end of the way ห้องโดยสารหนึ่งตกลงมา 20 เมตร ห้องโดยสารหนึ่ง means one cabin ตกลงมา means falls down 20 เมตร means 20 meters มีคนเสียชีวิต 14 คน means 14 people die เจ้าหน้าที่ต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่ means officials ต้องค้นหา means must find out ว่าเกิดอะไรขึ้น means what happens คนมาตรวจสอบมัน คน means people มาตรวจสอบมัน means check it ทุกอย่างดูปกติดี ทุกอย่าง means everything ดูปกติดี means seems fine ไม่มีใครรู้ว่า means nobody knows ทำไมสายเคเบิลถึงขาด ทำไม means why สายเคเบิล means the cable ถึงขาด means breaks. Let's read the news together. รถกระเช้าตกในอิตาลีเมื่อวันอาทิตย์ รถกระเช้าตกในอิตาลีเมื่อวันอาทิตย์ มันเดินทางขึ้นไปบนภูเขา ภูเขานี้มีความสูง 1,400 เมตร มันเดินทางขึ้นไปบนภูเขา ภูเขานี้มีความสูง 1,400 เมตร สาย cable ขาดก่อนถึงปลายทาง ห้องโดยสารหนึ่งตกลงมา 20 เมตร สาย cable ขาดก่อนถึงปลายทาง ห้องโดยสารหนึ่งตกลงมา 20 เมตร มีคนเสียชีวิต 14 คน เจ้าหน้าที่ต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนเสียชีวิต 14 คน เจ้าหน้าที่ต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น คนมาตรวจสอบมัน ทุกอย่างดูปกติดี คนมาตรวจสอบมัน ทุกอย่างดูปกติดี ไม่มีใครรู้ว่าทำไมสาย cable ถึงขาด ไม่มีใครรู้ว่าทำไมสาย cable ถึงขาด This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news with me 5 days a week, and I will post it from Monday to Friday. That means out. Thank you so much for watching me and learning Thai with me, and see you in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.